สวัสดีครับเพื่อนๆ กีตาร์ตัวนี้เนี่ย เวลาเสียบแจ็คเข้าเนี่ยมันฟดจวดจวด ดังด้วยนะ แต่ฟดนะครับ ฟดจวดจวดนะ นะครับ ที่คอปรับได้ด้วย เอามาดูกันนะครับ เป็นเพราะอะไรนะ ไม่สะอาดหรือเปล่า หรือเกิดจากอะไรนะครับ ก็คงจะต้องมาดูในส่วนนี้นะเพื่อนนะ หมุนออกมาครับ น็อตสี่ตัวนะครับ ออกมา เอ้ย เดี๋ยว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  เปิดฝาละไงก่อนนะ <laughs> แอกหลาย อ่า หลุดออกมาแล้วก็เป็นแบบนี้นะ นะครับ จุดนี้นะครับ อืม ที่จะแกะแล้วก็ดำเนินการนะครับ โอ้โห ก็คงจะต้องดำเนินการนะครับ หมุนนี้ออกมา ออกมา ออกมานะครับ เอาแบบออกหายนะครับ อืม เป็นที่วงจรเปลี่ยมนะฮะ ปีปีตรงนี้นะครับเนี่ย ดำเนินการนะครับเนี่ย เอาออกได้เด้อ หมุนออกมาเบิ่งเฮาเป็นแนวใดเด้อ แกะออกมานั่นเพื่อน ผมกำลังจะทำการแกะออกมา ออกมาจาก ตัวพลาสติกนี่นะครับ เพราะว่ามันทำอะไรไม่ได้ เพราะว่ามันติดพลาสติกตัวนี้อยู่นะครับ ถ้าจะล้างวงจรเลยก็ไม่ได้ เดี๋ยวทินเนอร์หรือว่าน้ำยาล้างของเรามันจะมากัด ในส่วนของตัวพลาสติกนี้นะครับ จากนั้นแล้วนะครับ ในส่วนนี้ผมก็คงจะต้องถอดออกมาก่อนนะครับ นี่ถอดออกมาแล้วเห็นเป็นแบบนี้เนาะ โอ้ ต้องล้างต้องถอดสันไอ้อะไรพวกนี้ออกก่อนหรือเปล่า อืม นะครับ อ่ะ โอ้โห จวดจวดจัดจ้าเดี๋ยวเอาสัญญาณ input ออกก่อนนะครับเพื่อนๆ ถ้าหากว่าไม่มีตรง input นี้นะครับ อืม จะเป็นยังไงนะครับ ตรงนี้นะครับ ก็มาจากเจ้าตัว contact ตัวรับเสียงนะครับนะ จากข้างในนะ เฮ้ย หายเว้ย โอ้ ตายละบัน ไม่เกี่ยวแล้ว ไม่เกี่ยวกับวงจร วงจรปรับเสียงนะครับ มาจากในส่วนของ มันเป็นคอนแทคหรือเป็นอะไรข้างใน นะครับ ตัวนี้ไม่เป็นไรนะพูดถึงนะ ในวงจรขยายทำงานได้เห็นไหม เขาจะขยายแรงมากนะครับ นี่ก็คือการค้นหาจุดเสียแล้วก็มารู้ว่า มันมาจากข้างในนั่น ทีนี้มาดูความต้านทานนะครับ ความต้านทานของไอ้เจ้าคอนแทค ตั้งมิเตอร์ สิบ เค หนึ่ง เค ก็ได้ เอา หนึ่ง เค เอามาดูหน่อยนะครับ ก็มีนะพูดถึงนะ ก็ไม่ขาดนะ เออไม่เห็นขาดเลย อ่ะว่ากันไปนะครับถอดคอนแทคออกมา คอนแทคอยู่ตรงนี้นะเพื่อนๆนี่เนาะ ถอดออกมาดูครับ มีอะไรปัญหาอะไรบ้าง ถอดสายออกนะทีนะครับสายออกเนาะ ถอดออกมาแล้ว นี่เนาะ เอาจริงแล้วเนี่ยถ้าตัวนี้มันเสียเนี่ยผมจะไม่มีใส่เลยนะ ก็ไม่รู้ว่าจะไปหาซื้อที่ไหนด้วย แต่ก็คงจะต้องมาดูแถวๆจุดบัตรกีอะไรของเขาก่อนนะครับ แต่ถ้าหากว่าตัวนี้มันเสียแล้วก็ แต่เดี๋ยวนี้มันก็หายนะไอ้ จวดจาดเนี่ยว่าผมแกะตัวนี้ออก เดี๋ยวลองบัตรกีใหม่นะเผื่อมันเดี๋ยวอาจจะลองล้างๆดูแถวนี้นะครับ เผื่อมัน จุดบัตรกีมันไม่สะอาดนะมีความชื้นอะไรพวกนั้น แต่จริงๆแล้วอยากจะเปลี่ยนตัวนี้เลยล่ะนะครับ แต่มันก็ไม่มีนะ ร้าน Electronic ไม่มีมันต้องไปดูที่ร้านเครื่องดนตรีนะ แต่เรื่องทางไม่มีร้านเครื่องดนตรีนะพูดถึง นะครับ อืม นะ จริงแล้วมีปัญหาที่ตรงนี้นะ ไอ้แดงๆเนี่ยที่เพื่อนเห็นเนี่ย ว่ากันไป เกิดความชื้นที่กระดาษเนี่ยเพื่อน เนี่ยแดงๆเนี่ย ลองมันออกมานะครับเนี่ยเนี่ยเนี่ย เอ้ยแดงๆเนี่ย ค่าไหลมีความชื้นนะครับเกิดขึ้นตรงนี้แหละกระดาษเนี่ยครับนำความชื้น ผมก็คงจะต้องดำเนินการนะทีนี้เนี่ย นี่เนาะ ข้างในเป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม เออถ้ามีเปลี่ยนคงดีป่ะ เฮ้ยมัน นะครับนะเห็นไหม นะครับนะก็คงจะต้องดำเนินการนะ เออนะครับมันเกิดความชื้นที่กระดาษเนี่ยครับนะกระดาษทองทองเหลืองๆอะไรของเขาเนี่ย กันสัญญาณรบกวนของเขาด้วยนะเป็นฟลอยด์ด้วยนะครับแต่มันก็คงจะไม่ซีเรียสอะไรหรอก วานไปนะ เนี่ยก็คือลายวงจรพิมพ์นะแดงๆเนี่ยทองแดงนะครับตอนนี้ก็มีแผ่นไมก้าแผ่นอะไรมาลองกันอยู่นี่ อ่ะว่ากันไปครับขูออกซ้ำอ่ะ นะครับปกติแล้วมันไม่น่าจะมี ค่าความต้านทานนะแบบนี้นะ ไม่น่าจะมีความต้านทานนะถึง ไม่น่าจะวัดเจอนะ นะครับ เออที่ผมวัดได้เห็นในที่แรกเลยค่าความต้านทานนะมันไม่น่าจะเจอหรอกพูดถึง มันไม่น่าจะมีอะไรอ่ะ มันเป็นแผ่นบางๆกั้นกันอยู่ จริงไหม อืมนะครับ ไม่น่าจะมีความต้านทานนะ ไม่มีความต้านทานนั้นเพื่อน เออไม่มีความต้านทานนะ อ่ะ นะครับ ทำความสะอาดนะครับเช็ดทำความสะอาดออกตอนนี้ใส่เข้าไปแล้วก็ติดด้วยเทป ไม่น่าจะมีความต้านทานนะครับตอนนี้ ผมที่แรกผมก็นึกว่ามันจะเป็นเหมือนคอนแทคพวกกีตาร์ไฟฟ้าอะไรพวกนั้นนะ ที่มันเป็นขดลวดข้างในทีนี้ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ทำหน้าที่เหมือนไอ้พวกไมค์คอนเดนเซอร์อะไรพวกนั้นนะ ไม่มีความต้านทานนะครับ อันนี้ก็คือหนึ่งขั้วหนึ่งนี่หนึ่งขั้วกั้นด้วยตัวนี้นะฮะ นะถึงเนาะ นะครับแล้วก็เอากระดาษแดงๆนี่ห่อไว้เฉย นะครับสองสองชิ้นนี่ไม่ไม่มีค่าความต้านทานนะครับเป็นเหมือนตัวเก็บประจุนะเป็น C ป่าไป เอาประกอบเข้าไปครับทำความสะอาดแล้วประกอบเข้าไป นี่ห่อใหม่นะครับนะเพื่อนห่อใหม่ด้วยฟลอยด์นะครับนะกระดาษฟลอยด์นะครับนะ ว่ากันไปนะครับเดี๋ยวประกอบเข้าไปเดี๋ยวลองฟังเสียง ขนาด เนี่ยเอาใส่เข้าไปข้างในเนี่ยแม้มันจะลงรูลงล็อกมัน ไม่ดังนะยังไม่ดังนะเดี๋ยวนี้นี่ไม่ดังนะไม่ดังนะเดี๋ยวนะ ไม่ดังไม่ดัง จนกว่ามันจะมีเนี่ย เริ่มดังแล้วเริ่มดังแล้ว ดังแล้วดังแล้วดังแล้วดัง ดังแล้วดังแล้วดังแล้วเห็นไหมเห็นไหม เริ่มดังแล้ว เริ่มจะได้การแล้ว เคียงสายกันเคียงสายกัน ว่ากันไปนะครับประมาณนี้แหละ อยู่ใกล้กับอะไรบ้างนะเนี่ย มันทำมันจีมันวางอยู่พื้นเมื่อสักครู่ เออดีเว้ยแบบนี้ อ่ะว่ากันไปนะครับ อย่างนี้แหละ เดี๋ยวค่อยมาวัดดูว่าไอ้ตัวนี้มันไม่มีความต้านทานจริงไหมนะครับ อ่าทีนี้มาวัดดูความต้านทานของ ไอ้ที่ซ่อมไปนะ มันชื่ออะไรวะเนี่ย ชื่ออะไรก็ช่างว่ามัน เพื่อนจะสังเกตว่าไม่มีความต้านทาน มิเตอร์ขึ้นนะนี่คูณ สิบ เค เลยไม่มีความต้านทาน เอาทำไมมันมีวะเอามีมือมีกับมือคนนะ มีกับมือคนนะเพื่อน นี่ ไม่มีนะเนี่ยนะ มิเตอร์ขึ้นนะ อืมขึ้นนะขึ้นนะพวกนี้นะนะ ไม่มีนะครับไม่มีก็มันมันอยู่ใกล้กันน่ะแต่มันไม่ได้สัมผัสกันนะไอ้สองแผ่นนะ เออเว้ย คือขักหัว ขักหัว เนี่ย โอ้ยภาคขยายมันแรงมากนะ ภาคขยายมันแรงมากเลย เนี่ยถ้าเราเชื่อมต่อสัญญาณเข้า มาต่อดีๆต่อดีๆน่าจะได้แล้วล่ะดังแล้วดำเนินการเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะเพื่อนๆนะนี่นะ ประกอบเข้ามาก็เป็นแบบนี้นะ นี่นะยี่ห้อเขา อ่ะว่ากันไปครับ ดูนะเพื่อน หากเพื่อนๆ เป็นเหมือนกันคล้ายๆกันนะครับ นี่นะหน้าตาของไอ้ตัวนี้นะ ก็คือตัวนี้ มันมีความต้านทานเกิดขึ้น ปกติแล้วจะไม่มีความต้านทานนะ แล้วทีนี้ก็ดึงไฟจากไอ้ตัว บี แอม ขนาดลง ดึงบ้างไม่ดึงบ้างเพราะเกิดความต้านทานที่ไม่เสถียร เพราะว่าความต้านทานมันไม่ได้มีในตัว มันเป็นความต้านทานที่เกิดจากความชื้น มันก็เลยจดจดจัดจัดนั่นเอง จริงๆไม่น่าจะดังนะแบบนี้นะดังเสยเลยโอ้คักไร นะมันมันไม่น่าจะรับเสียงได้นะว่าถึงนะ โอ้ตัวนี้มัน อ่ะ นะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเจ้าเรื่องทางคงต้องจากไปนะครับ อ่าสวัสดีครับ